มาคุณผู้ชมฮะรีวิวตัวสินค้าล่าสุดที่ผมจะขายนะฮะคุณผู้ชมซึ่งเอาจริงแล้วเนี่ยตัวอย่างนะครับผมส่งมาถึงนานมากแล้วนะครับมา เป็นไงบ้างในกล่องนี้มีอะไรเดี๋ยวให้รับชมกันนะครับเริ่มกันที่ตัวที่หนึ่งนะครับโอ้โห รีบยกหลบหน้าจอแทบไม่ทันนะฮะเนื่องจากว่าตัวนี้เป็น Airsoft Gun เป็นของเล่นนะคุณผู้ชมเป็นปืนอารมณ์นะครับ Berkast Airsoft Gun Do not shoot at any human or animal นะฮะคุณจะไปยิงคนอื่นแล้วกันแล้วก็อย่าไปยิงทำร้ายสัตว์ด้วยนะฮะตัวนี้เป็นรุ่น ซี สอง สาม เอ นะฮะแล้วเขาก็ให้ผมขายในราคาห้าร้อยบาทฟรีค่าส่งด้วยนะ ลองดูซิป๊าบนะฮะ เฮ้ย คือเปิดออกมานะครับตัวกล่องเนี่ยใช้พลาสติกบุอย่างกับของเล่นนะฮะแต่ที่แน่ๆคือน้ำหนักอ่ะมันหนักตั้งแต่อยู่ในกล่องแล้วนะครับคุณผู้ชมแล้วออกมาโอ้โห body มันไม่ใช่ของพลาสติกทั่วๆไปนะฮะ เป็น airsoft gun น้ำหนักอย่างกับปืนจริงเลยนะครับเนี่ยแต่ว่าตัวตัวตรงนี้ก็เป็น อืม ไม่กองแก่งนะ ไอ้ยะ อย่างร้ายนะฮะ สวมแบรนด์ Walther ด้วยแล้วไซส์ขนาดเหมาะมือของเล่นนะครับ YouTube อย่าปิวผมนะอันนี้ของเล่นนะครับ ของเล่นของเล่นอืมเสียดายฮะมันไม่มีลูกปืนแถมอะแต่ว่าผมมีลูกปืนอยู่นะฮะเป็นลูกปืนอารมณ์พลาสติกเนี่ยนะครับผม อืมลองดูสิ เป็นไงบ้างนะครับผมนี่ ปั๊บนี่อ่ะ แล้วมันใช้งานยังไง <laughs> เดี๋ยวลองดูก่อนฮะ นี่ปึ๊บกดออกมา ปั๊บ มี magazine อย่างจ้าบเลยครับผมเราดูความแรงหน่อยแล้วกันนะครับ ไม่มีที่ลองลองกับอะไรได้บ้างเนี่ยนะอ่ะลองสัก สามสี่ เม็ดแล้วกัน นะช่วงนี้สินค้าเข้ามาแบบ เยอะแยะมากมายก่ายกองฮะแต่ว่าไม่มีเวลารีวิวครับ เพราะว่า มันไม่ว่างจริงนะช่วงนี้อ่ะลองดูซิ ปั๊บโอเคสปริงใช้ได้นะสปริงไม่ขี้ริ้วขี้เหร่นะฮะ อ่ะโอเค body ดีโคตรเลยนะครับผมปึ๊บปั๊บอย่างเท่อ่ะ ลองดูสิฮะ ปั๊บความแม่นของผมมีหรือเปล่า โพก <laughs> ขวดตรงนั้นร่วงเลยฮะท่านใดสนใจครับ น้ำหนักดีโคตรเลยนะผมนะ อ่ะห้าร้อยครับเป็น ซี สอง สาม เอ ครับ Airsoft กันนะครับผมก็อย่างที่บอกไปอย่าไปยิงใส่คนอื่นแล้วก็อย่าไปยิงใส่สัตว์นะครับผมสงสารนะฮะ ปั๊บ อะไรอีกอะไรอีกอะไรอีก อือหือ มีไฟแช็กด้วยฮะพร้อมกับน้ำมันลอนสันนะอันนี้จะเป็นทรงซิปโป้นะครับเนี่ย เป็นไงบ้างแกะดูก่อนนั่นนะ ร้อยหกสิบบาทฟรีค่าส่งนะครับตัวเลือกน่าจะมีไม่มากเท่าไหร่วันนี้เราต้องเติมน้ำมันลอนสันอยู่เรื่อยๆนะแต่ถ้าเกิดใครแบบเอาไปจุดเท่ๆได้นะ ได้แล้วโอ้โหเขาหุ้มพลาสติกไว้ด้วยฮะลองดูสิ มา โอ้โห เป็นทองเหลืองเนาะ เป็นทองเหลืองนะครับ ตัวนี้ อืมแต่ว่าเหมือนจะเป็นทองเหลืองแบบ ไม่ได้หนามากนะครับ บางๆเนาะ นะ ใส่น้ำมันร้อนสันได้นะครับผมเนี่ยนะใส่น้ำมันร้อนสันหยอดเข้าไปตัวน้ำมันมีให้อยู่แล้ว อันนี้น้ำมันเนี่ยเปิดฝาแล้วก็หยอดเข้าไปแล้วก็ใส่ กระรึบนะครับ แล้วก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับตัวนี้จะเป็นไปตัวกรองสารนิโคตินนะครับผม นะสำหรับคนที่ชอบสำหรับการ สายควันนะฮะสายควันอ่ะโอเคครับหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะ มับเขาให้ฮะคุณผู้ชมสำหรับตัวนี้เป็นตัวช็อตไฟฟ้าฮะไซส์ใหญ่ด้วยฮะสามร้อยห้าสิบบาทเหรออันนี้สามร้อยมีค่าส่งห้าสิบนะครับ ตัวไซส์ใหญ่นะจริงๆแล้วเนี่ยมันเคยมีทรงที่เป็นดูมีความเป็น eco แล้วก็มีความแบบเป็นเหมือนไฟฉายมากกว่านี้ด้วยนะครับแต่ว่ามันหมดนะแต่ว่ารุ่นนี้คือเป็นตัวช็อตไซส์ใหญ่เลยว้าวแถมตัวซองมาให้ด้วยฮะแล้วก็มีแถมตัวปลั๊กด้วยนะครับซึ่งปลั๊กสไตล์นี้เนี่ยหลายคนบอกว่าอาจารย์ทำไมปลั๊กมันดูโบราณจังเลยครับที่ญี่ปุ่นก็ใช้แบบนี้นะ ผมไปญี่ปุ่นมาญี่ปุ่นใช้ปลั๊กแบบนี้นะครับประเทศจีนก็ใช้แบบนี้เหมือนกันนะก็งงๆเหมือนกันว่าเพราะอะไรนะประเทศไทยปลั๊กอลังการกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาเลยนะครับ เป็นไฟฉายได้ด้วย ดันสวิตช์เนี่ยมาครึ่งอันนะครับปุ๊บจะเป็นไฟฉายนี่นะครับเห็นไหม ไฟไม่แจ่มมากนะครับเป็นไฟฉายทั่วๆไปที่สามารถใช้ได้เนาะแต่ถ้าต้องการช็อตเลยเนี่ยระบบกลไกควบคุมมันอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับเนี่ย กลไกควบคุมด้านล่างดันขึ้นมาปึ๊กแล้วเราก็ดันไปสุดนะครับสีแดงขึ้นแบบนี้ให้ระมัดระวังไว้ด้วยนะครับการช็อตจะอยู่ที่ปุ่มนี้ นะครับนะตัว body เป็นพลาสติกนะมันมันกันไฟฟ้ารั่วได้ค่อนข้างดีนะครับผมนะแล้วก็ความรุนแรงจะอยู่ที่ตรงปลายนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับผมจะลองกดนะช่วยลดเสียงลงนะครับผมจะลองกดนับถอยหลังนะสาม สอง หนึ่ง โอ้โหโคตรแรงนะโคตรแรง อย่าลืมปิดตรงนั้นท้ายไว้ด้วยนะฮะ แรงโคตรเลย สามร้อยบาทค่าส่งห้าสิบนะครับตัวนี้จะเป็นไซส์ใหญ่กว่าปกติทั่วๆไปเนาะ นะอะอะไรอีก อือหือ ของเล่นเยอะเหลือเกินเฮ้ย <laughs> ตกใจ โอ้โหไฟแช็กนะ แบบแก๊สเลยครับนี่มีแก๊สให้ในตัวนะแต่มีไม่ได้เยอะมากนะเดี๋ยวให้เติมแก๊สไปอีกหน่อยแล้วกันครับตอนก่อนไปนะเพราะว่าเขาคลอคลอให้ระบบมันแบบ มีเท่านั้นเองนะฮะมีกุญแจให้ด้วยฮะเท่าไหร่เนี่ยตัวเนี้ย ร้อยบาทค่าส่งห้าสิบนะครับ ไฟแช็กนะไฟแช็กนะไม่ใช่พลาสติกกองแกงนะครับผมวัสดุดีใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ อ่ะถัดมาครับผม อะไรบ้าง โอ้โห มีดพับอีกแล้วฮะ มีดพับมีดพับ สามร้อย ค่าส่งห้าสิบนะครับ โอ้โหยังหนักเลยฮะ ชิงแบบนี้ครับ มีโลโก้หัวกะโหลกอยู่ด้วยแล้วมีลูกศรนะฮะตัว body ค่อนข้างมันวาวนะเลื่อมๆทุบกระจกได้ครับตัดสาย belt ได้เออนี่มีในรถน่าดีเหมือนกันนะครับเนี่ย แล้วก็ด้านข้างมีคลิปเหน็บที่เป็นสีดำนะฮะมีหมุดสำหรับการเปิดด้วยนะครับชื่นชมอย่างก็คือบริเวณด้านบนตรงนี้นะเขามีตัวขั้นบันไดไว้ให้เวลาเราจับเนี่ยมันจะเปิดได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับคนที่ไม่ถนัดเปิดจากการดีดนิ้วตรงนี้นะครับก็เปิดจากบริเวณ flipper ที่เป็นลักษณะขั้นบันไดตรงนี้ได้เนาะความยาวไซส์ประมาณห้านิ้วนะสี่นิ้วครึ่งถึงห้านิ้วนะครับโดยประมาณเนาะเป็นไซส์ขนาดปกติแล้วน้ำหนักดีโคตรเลยนะครับผมอันนี้ค่อนข้างหนักสำหรับผู้หญิงนะสำหรับผู้ชายไม่น่าใช่ปัญหานะลองดู โอ้โห มี Assist Open หรือตัวช่วยเปิดนะครับผมค่อนข้างหนักสำหรับผู้หญิงนะเนี่ยลองดูเมื่อกี้แล้วนะครับหนักอยู่ฮะ คุณผู้หญิงหนักอยู่หนักอยู่ถึงว่าทำตัวบันไดช่วยเปิดแบบนี้นะครับเพราะตัวมีดค่อนข้างหนักนะครับ นี่เลย โอ้โห แน่นอนครับว่าบริเวณตัวมีด body ด้านข้างเนี่ย รุ่นนี้เป็น Elf นะ Monkey บี หนึ่งศูนย์สาม นะฮะ บี หนึ่งศูนย์สาม สีเทานะมีเขี้ยวอย่างจ้าบเลยครับตรงปลายเนี่ยเป็นปลายแหลมๆซึ่งแน่นอนว่าลักษณะนี้เป็น multifunction นะเอาไว้ใช้งานทั่วๆไปได้เขี้ยวด้านล่างเนี่ยมีข้อดีก็คือเวลาตัดเชือกขนาดใหญ่ หรือเข้าไปในป่าเจอเถาวัลย์นะตัวเขี้ยวเนี่ยมันจะสามารถกินตัวเนื้อของเถาวัลย์ได้มากกว่านั่นเองนะครับ นี่ ระบบล็อกเป็น liner lock นะฮะการค้ำเวลาพับได้กดตรงนี้กดลงปั๊บแล้วพับลงมาได้เลย แข็งนะผมว่าแข็งไปสำหรับคุณผู้หญิงคุณผู้ชายไม่น่าเป็นปัญหา นะ อืมดูซิ อะไรอีก Super Knife ครับ เหมือนเดิมฮะ Elf Monkey แต่ว่ารอบนี้ มีด้านข้างเป็นประกับแบบ จี สิบ เลยนะ feeling เหมือน จี สิบ เลยนะ นะ feeling เหมือน จี สิบ แล้วก็ดีไซน์มีความทันสมัย น้อยกว่าตัวเมื่อครู่นิดนึงนะฮะดูมีความเป็นวินเทจกว่าแต่ว่าการใช้งานต่างๆเนี่ยยังคงมีประสิทธิภาพเหมือนเดิมแล้วคือตรงด้านข้างเนี่ยตัดสาย belt ได้ตรงท้ายทุบกระจกได้ครับแล้วเปิดอย่างนี้ลักษณะนี้เลยครับ สะบัดเข้ามือ พอเป็นงานพับสะบัดนะครับ ด้านบนมีตัวรองนิ้วให้ด้วยนะครับ รุ่นนี้เนี่ยรหัส ซี สามศูนย์หนึ่ง สีออกเทาๆนะครับผม นี่ก็เหมาะกับคนที่ชอบแนว แบบสีเรียบๆไม่ดูฉูดฉาดจนเกินไปนะครับอันนี้ใช้ได้ นะเปิดคมแล้วด้วยเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ลองคมให้ดูดีกว่า ลองคมให้ดูนิดหนึ่งนะฮะนี่ ปั๊บ คมกริบ หวานเจี๊ยบนะฮะโอ้โหเพลินเลยฮะหวานนี่ยังชอบเลยฮะ อืม แจ๋วครับผมเล่มนี้ แนะนำแนะนำ เท่าไหร่เนี่ยเขาขายเท่าไหร่สามร้อยค่าส่งห้าสิบนะครับ นั่นเป็นระบบค้ำ liner lock นะอันนี้ก็แจ๋วๆเหมือนกันนะครับมีตัว flipper ช่วยเปิดให้ด้วย มีอะไรอีกในกล่อง อ่ะ นี่ทีเดียวเลยแล้วกันฮะ นี่ นี่ หมดยังหมดฮะ อ่ะดูกันครับ ตัวนี้เป็น ซี หนึ่งหนึ่งเจ็ด ครับส่วนใหญ่อยู่ที่สามร้อยบาท มีค่าส่งห้าสิบทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย เนี่ยสามตัวเนี้ยตัวละสามร้อยบาทค่าส่งห้าสิบนะ โอ้โหเต็มไม้เต็มมือเต็มเม็ดเต็มหน่วยฮะ ไอ้ยะ เท่ซะด้วยฮะมีตัวโลโก้ของนกอินทรีอยู่ตรงปลายฮะ ด้านจับนูนออกมาเป็น จี สิบ ด้วยแล้วก็โอ้โหสามรุ่นนี้ตัวสามร้อยนี่คือยอดเยี่ยมตรงที่มีตัวทุบกระจกด้วยนะครับ แล้วก็ตัดสาย belt ได้ คือเรื่องของเรื่องนี้ไม่ใช่อะไรคุณผู้ชมหลังๆมาเนี่ยจะเห็นข่าวพวกรถไฟฟ้านะเวลาเราขับไปไหนมาไหนอ่ะ พอมันเกิดอุบัติเหตุมีปัญหาปั๊บกระจกมันปลดลงไม่ได้นะครับ ด้านหลังคาที่เป็นพวกซันรูฟอะไรเงี้ยนะครับมันมันมันทำอะไรไม่ได้เนาะก็ใช้ตัวนี้ทุบออกมาได้ นะครับควรจะมีนะอันนี้ควรจะมี ติดติดไว้นะครับเชื่อว่าคุณตำรวจเข้าใจนะครับพอเป็นอุปกรณ์พวก multifunction นะตรงนี้ก็เปิดจากด้านข้างได้นะครับด้านหลังเป็น flipper แล้วแต่สะดวกจะเปิดจากตรงนี้ก็ได้เหมือนที่ผมเปิดอย่างเงี้ยนะครับดันขึ้นไปให้มันดังกรึบแบบเนี้ยนะครับใช้งานได้เนาะปลายเป็น drop point นะครับแล้วก็มี slope ตรงปลายนิดหนึ่ง โลโก้ตาเหี่ยวด้วยอันนี้เป็นหน้าปกดีกว่าอย่างจ้าบเลยเนี่ย นะครับรุ่น ซี หนึ่งหนึ่งเจ็ด นะครับสามร้อยบาท ฟรีค่าส่งไหมไม่ฟรีไม่ฟรีนะค่าส่งห้าสิบบาทนะครับเก็บเงินปลายทางได้ด้วย นะครับมีค่าส่งห้าสิบบาทเนาะโอ้โหอันนี้แจ๋ว เป็นไซส์ใหญ่แบบปกตินะครับ ก็ข้อมูลต่างๆสามารถสอบถามยังแอดมินผมได้นะ เชื่อว่าพี่ๆมีช่องทางการติดต่อแอดมินอยู่แล้วนะครับ ส่วนถ้าใครไม่มีก็นี่นะฮะ ปึ๋งนะครับ ซื้อขายกับเราได้นะฮะจะเบอร์โทรหรือว่าไลน์ก็ได้นะครับ อีกสองชิ้นครับ ตัวนี้สองร้อยแปดสิบบาทค่าส่งห้าสิบครับอันนี้เป็นลายนกยูงฮะ โอ้โหอลังการงานสร้างจริงฮะแต่ว่าข้อเสียคือมันมันไม่สามารถใช้งานเป็น multifunction ได้ มีข้อจำกัดในการใช้งานที่ค่อนข้างเยอะนะครับเนี่ยตัวเนี้ย เนี่ยดูด้านข้างดูโซ่ทรงองเอวครับแต่ว่าลายเนี่ยเป็นไม้แท้นะอันนี้ไม่ใช่พลาสติกกองแก่งนะครับมันเป็นไม้แท้แต่เพียงแค่ว่าเขาสกรีนออกมาเป็น ลายนกยูงนะครับเป็นลายนกยูงอ่ะดูตัวผิวไม้จริงๆสีแบบนี้ แต่ว่าด้านข้างเนี่ยเป็นลายนกยูงซึ่งเมื่อก่อนนะเขาใช้พวกพลาสติกไฟเบอร์เอามาทำสีลวดลายแต่ว่าหลังๆมาเนี่ยคือพลาสติกไฟเบอร์มันดูแบบ มันไม่ทรงคุณค่าแล้วมันก็ทำให้โลกร้อนนะครับก็เลยใช้เป็นไม้แทนเนาะแต่ว่าด้านบนจะเป็นลวดลายเถาวัลย์ นะครับเปิดออกมา น้ำหนักเบากว่าสามรุ่นแรกอยู่มากโขอยู่พอสมควรนะฮะ เนี่ยรุ่นนี้หางนกยูงมีดพับนะครับท่านใดสนใจก็สองร้อยแปดสิบบาทค่าส่งห้าสิบนะ ตรงปลายก็เป็น drop point เหมือนเดิมแต่ว่ามีรูสำหรับสอดนิ้วขนาดใหญ่ไว้ด้วยนะเป็นรูลมนั่นแหละครับบางคนเขาไม่ได้เปิดแบบ flipper ไงบางคนก็ ไม่ต้องใช้ตัวหมุดนะครับแต่เนี้ยปั๊บ นะครับ ใช้ตัวเนี้ยเซาะร่องเข้าไปเอานิ้วดันดีดขึ้นมาก็ได้แต่ผมไม่ถนัดนะ ผมถนัดแบบนี้นะครับตัวหางนกยูงนะ มีให้บริการหมดเลยนะครับเนี่ยที่ร้านเรามีหมดเลยนะอันนี้แค่เอามาแกะดูเฉยๆเขาส่งมานานมากแล้วนะครับ แต่โดยส่วนตัว พวกงานประเภทนี้เนี่ยใช้งานทั่วๆไปได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดไปงานแบบเขาเรียกว่า อยากโชว์ของมีของเจ๋งๆมาโชว์เนี่ยนะครับอันนี้ก็คือมันเป็นงาน ที่เป็นงานสำเนาจากจีนนะครับ นะเนี่ย ราคาดีกว่ากันแต่ว่าเรื่องของเหล็กเนี่ยตัวเหล็กมันจะด้อยกว่า ส่วนราคาเลยนะครับถูกกว่ากันหลายเท่าตัวนะครับประมาณ ห้าถึงหก เท่าตัวอย่างงานของแท้ก็อยู่ราวๆประมาณสักน่าจะประมาณสัก สองพัน หน่อยๆนะครับประมาณนั้น สองพัน สามพัน ตัวเนี้ย สองร้อย สามร้อย <laughs> นี่ก็สองร้อยห้าสิบ สองร้อยแปดสิบเหมือนกันค่าส่งห้าสิบนะครับอันนี้สองร้อยแปดสิบนะ นะทุนมาสองร้อยห้าสิบนั่นแหละครับกำไรสามสิบไม่ได้เยอะไม่ได้แยะมากมายไก่กองฮะ นี่ มีคลิปเหน็บด้วยลวดลายเป็นลายนูนนะครับอันนี้ไม่ใช่การเลเซอร์นะเวลาใช้งานก็เหมือนเดิม โป๊ะเข้าให้โอ้โหอันนี้เปิดเร็วนะ โคตรกระฉับกระเฉงเลยฮะ Mastiff นะครับผมนี่ ป๊าบหมับเข้าให้หนึ่งรอบครับ ดี เอ สามหกสามครับ ดี เอ สามหกสามรหัสตัวนี้นะ ดี เอ สามหกสาม ด้านหลังก็มีตัววางมือไว้ด้วยนะคนที่ชอบจับไกลๆระยะนี้เนี่ย ก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วแต่สะดวกเนาะอ่ะ ประมาณนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวมีของดีๆมารีวิวให้ดูอีกนะครับแล้วแต่คุณผู้ชมชอบนะท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อได้ครับในช่องทาง ศูนย์ หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สี่ ครับ ชำระค่าบริการได้ทุกช่องทางครับไม่ว่าจะเป็นโอนเงินเก็บเงินปลายทางก็ได้ผ่านระบบบัตรเครดิตก็ได้นะครับผมมีให้บริการทั้งหมดนั่นเองนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ